มีสามีมันก็ต้องดีกว่าเดิมปะวะ มีแล้วมันไม่ดีกว่าเดิมมันจะมีไปทำไมวะ แล้วคุณอาจจะคิดว่า เอ้าแล้วในมุมมองของผู้ชายล่ะ เขามีผู้หญิงไปทำไมในเมื่อผู้หญิงอะไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ไม่ต้องดูแลอะไรเลย ถ้าเป็นผู้ชายที่แบบไม่ได้เป็นผู้ชายที่ดูแลผู้หญิงเนาะเขาก็จะบอกว่า เออ ผู้หญิงแม่งแบบเอาแต่ผลประโยชน์ผู้หญิงแม่งอยากได้อะแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ match กับคุณ ถ้าคุณเจอผู้หญิงที่คุณรักมาก คุณจะไม่พูดคำนี้ เพราะผู้หญิงคนนั้นคุณไม่ได้รักเขา ย้อนกลับไปที่คำพูดหนึ่งก็คือ ถ้าผู้ชายรักผู้หญิงเขาจะไม่ยอมให้ผู้หญิงลำบาก แสดงว่าคุณไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้จนมากพอ พอคุณฟัง LADYMAY ว่าทำไม LADYMAY แบบสอนให้ผู้หญิงเอาแต่ได้ และถ้าผู้หญิงคนนั้นที่คุณรักแล้วเขามี mindset แบบ LADYMAY คุณจะรักไหมรัก คุณเกลียดคำพูดของ LADYMAY อ่ะคุณเกลียดไปเลย ถ้าเขาแบบจะยืนกรานตรงนี้ยังไงคุณก็รักเขาอะคุณจะไม่มีข้อแม้ให้เขาเลยอะความหมายเดียวกัน คือก็ผู้ชายไม่ได้รักคุณไง ผู้ชายที่เขาเป็น provider ผู้ชายที่เขาเป็นผู้ชายที่ดูแลผู้หญิงอะถ้าเขาไม่สามารถมีเงิน support ผู้หญิงได้เขาไม่เอาเมียเขาจะพาผู้หญิงมาลำบากทำไม ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจะสามารถเป็นสามีที่ดีได้ หรือมี mindset ของ provider มันเป็นเรื่อง basic ปะล่ะ เป็นเรื่องของจิตสำนึกความนึกคิดของคนอยู่แล้วปะ แต่คุณโดนหลอก โดนชักจูงจากสื่อ จากผู้ชายกระจอก จากผู้ชายที่เขาไม่อยากจะดูแลอะไรผู้หญิงเลย แล้วก็ทำให้ผู้หญิงจะต้องลำบาก แล้วคิดว่าผู้หญิงที่ลำบากเพื่อผู้ชายเป็นผู้หญิงที่เท่ สมัยก่อนเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้ ผู้ชายก็ต้องดูแลผู้หญิงผู้ชายเป็น gentleman หรือผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษมันหายไปไหนหมดหรอ มันผิดเพี้ยนกัน มันก็เลยทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีความเป็นแมนมากกว่าผู้ชาย เพราะผู้ชายไม่รับผิดชอบ ผู้ชายไม่สามารถดูแลผู้หญิงได้ เรากำลัง train คุณ เรากำลังทำให้คุณ back กลับมาสู่ความเป็นผู้หญิง ที่ผู้ชายพร้อมที่จะดูแลคุณ เราไม่อยากให้คุณจะต้องไปเหนื่อยกับเพศที่มันไม่ใช่เพศคุณทำไมคุณต้องไปแย่งหน้าที่ผู้ชาย ถ้าผู้ชายดูแลเราไม่ได้ เราดูแลตัวเองดีกว่าไหม มีงานมีเงินมีชีวิตของเราดูแลพ่อแม่เราอ่ะถามหน่อยถ้าเราดูแลตัวเองได้แล้ว เราต้องมีผู้ชายไปทำไมอ่ะทำไมต้องไปขัดต่อกฎธรรมชาติ ต่อความเป็นธรรมชาติของผู้ชายเขา มันเป็นสปีชีส์ DNA ของเขาที่เขาจะต้องดูแลผู้หญิงมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว คุณไปดูความรักของ story ความรักของคนที่เขารักกันจริงๆอะวงเล็บรักกันจริงๆนะผู้ชายเขาทุ่มเทกับผู้หญิงขนาดไหน แต่ถ้ารักกันปลอมๆรักกันเพื่อที่ทำเป็นว่ารักแต่ไม่ดูแลผู้หญิงก็มีเยอะแยะถมเถไป แต่ถามว่าคบกันไปได้นานไหมคบกันไปได้ไม่นาน มันไม่ใช่ความรักที่จริงอะตื่นนะลูก อย่าเอา mindset ผู้ชายกระจอกมาไว้ในหู เพราะว่าถ้า you เอา mindset นี้ไป You จะกลายเป็นผู้หญิงที่อะไร เขาจะด้อยค่า you แบบว่าทำไม LADYMAY สอนให้ผู้หญิงเอาทุกอย่างจากผู้ชาย ไปด้อยค่าเรา แต่ถ้าผู้ชายที่เป็น mindset ที่ดีเป็น provider เกิดเป็นผู้หญิงต้องให้ผู้ชายดูแล ถูกต้องแล้วลูก ให้ผู้ชายเขาดูแลทุ่มเทกับลูก อย่าไปให้เขามาหลอกฟรี เอาเงินไปให้มันอีก ถ้าคุณสอนลูกสาว คุณจะสอนแบบ LADYMAY ไหม ผู้ชายแท้ๆแมนๆอ่ะเขาเชียร์ LADYMAY นะ เอาเลย LADYMAY เอาแบบนี้แหละ ผมดูแลภรรยาผมดีมาก ผู้หญิงทุกคนควรได้ผู้ชายดีๆ ผู้ชายสันดานเป็นแบบนี้แหละ ได้ฟรีมันก็เอา ไม่เห็นจะต้องพยายามอะไรเลย มันไม่ต้องเสียเงินกับคุณเยอะไง ลองมองในมุมของผู้ชายสอนลูกสาวดิ ผู้ชายเป็นแบบนี้เหรอลูก ให้มันทุ่มเทกับเรา ให้มันเปย์เรา ให้มัน take care เราดีๆ เลี้ยงดูเราได้หนูถึงเอาลูก อย่าเอาใจไปเล่นก่อน ถ้าไม่พูดใน way ของลุงของพ่อ มาสอนลูกสาวจะสอน way นี้ เพราะเขาต้องการให้ลูกสาวได้ผู้ชายที่ดี เขาจะด้อยค่าลูกสาวเขาปะ ไม่